คู่แรกใช่ให้พ่อก็ไพ่ก่อนฝ่ายซ้าย
ไฟไส้นี่นะคะชื่อว่าไมตรี วิสาติ
โอ้โหหมอลำดัง
หมอลำดังค่ะ
ที่เฮากันมาแล้วบอกว่าฝีปากเอกขอเสียงปรบมือต้อนรับหมอลำฝ่ายซ้ายนะครับ ส่วนหมอเอาผมบวกมือทั้งนี้มาทั้งนี้เอาว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเป็นหยังครับ
เอา
รูปรอนี่แหละครับหมอลำสู้มือมันมีเท่าๆเด้มีแต่วัยรุ่นครับ
ค่ะวัยรุ่น
อย่าไปใกล้เขาละตีลา
อุ้ยธรรมดาเนาะเห็นคนรอบ่ได้ตัว
ส่วนหมอลำฝ่ายยิ่งแหละครับ
หมอลำไฟยิ่งนะคะพัฒนีดาวส่องแสงค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือที่ขาดไม่ได้คือหมอแค้นแอลออนขอเชิญหมอแค้นเลยครับ
ค่ะหมอแค้นค่ะ
สวัสดีจ้า
งานนี้คาดหมอแค้นมีได้ดอก
ครับ การล่ำของเฮาสิปฏิรูปเขากับหางเครื่องและก็ให้พี่น้องได้เห็นบอกว่าศิลปะการแสดงของหมอลำซิ่งเนี่ยบ่แม่นหยาบคายเราเอาแต่คำหยาบคายยังคำลำลือเขาว่าแต่มื้อนี้บริษัทโรดของเฮาเลือกเฟ้นแต่หมอลำที่ ล่ำดีๆ เสียงดีๆศิลปะการแสดงเป็นเลิศเฮาสิบ่เอาคำหยาบคายออกน้ำหนา
ค่ะเอา
ยังที่คำเขาลือเขาซา
แม่ละค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้หมอลำคู่แรกนะครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวอำเภอพระยืนทุกคนทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ล่ำดีก็ให้เบิ่งเอาล่ำบ่ดีก็ให้เบิ่งเอามื้อนี้เชียร์คือเก่าไมตรีบ้านอยู่เมืองขมวง ไมตรีบ้านอยู่เมืองขมวงไม่เคยหลอกลวงรีบมาจับจองเป็นหมอลำสังกัดพ่อจำลองเป็นหมอลำสังกัดพ่อจำลองรีบมาจับจองหมอลำไมตรีมีหรือไม่ หรือไม่ สนใจหมอลำบอถ้าสนใจแล้วก็เชิญท่านแวะหา หรือว่าท่านสิเขียนส่งจอหมอไปถึงตัวหมอลำบอกว่าเลยโอ้ยทางอาย เขียนไปบ้านเลขที่77เขียนไปบ้านเลขที่77บอกให้สับเสร็จหมู่สามน้องสะพัง หมอไม่เตรียงไม่โด่งไม่ดังหมอไม่เตรียงไม่โด่งไม่ดังขอแรงเชียร์ผู้ฟังสนับสนุนสักคนตำบลนั้น บนนั้นหน้าท่านเป็นเสือเจอไว้เด้อน้องลาไปทางผลแวะหากินข้าวน้ำทำข้าวก็ยังดีหมอไม่ตรีบอกเคยลงขมวงเด้ออำเภอตังจังหวัดนั้นกาฬสินธุ์นำซุมจังหวัดนั้นกาฬสินธุ์นำซุมมีหมูป่าคุมวันไว้คือแค่แกงหางจิตอ้างว่างจิต อ้าง ว่างบ่มีผู้เพื่อแฝงขอแรงเชื่อแรงใจให้ส่งมา ไหลน้อย เขียนไปบ้านเลขที่77เขียนไปบ้านเลขที่77บอกให้สับเสร็จหมู่สามน้องสะพัง หมอไม่เตรียงไม่ดงไม่ดังหมอไม่เตรียงไม่ดงไม่ดังขอแรงเชียร์ผู้ฟังสนับสนุนสักคนตำบลนั้น บนนั้นหน้าท่านเป็นเสือเจอไว้เด้อแม่ป้าไปทางพุ่นแวะหากินข้าวน้ำทำข้าวก็ยังเด้อหมอไม่ตีบ่เคยลวงคำมวงเด้ออำเภอตัง จังหวัดนั้นกาฬสินธุ์น้ำซุ่มจังหวัดนั้นกาฬสินธุ์น้ำซุ่มมีหมูป่าคุมบอนคือแค่แจงหางคิดอ้างว่าง อ้างว่างบ่มีผู้เพื่อแฝงขอแรงเชื่อแรงใจให้ส่งมาจดหมายหน่อยให้
เต้นยังซ้ำมาย่านทำค่ะแม่
เอายกแรกแหกมันยาวหามงมวนซะกันเฮาบัดนี้เอาเลย เฮาเด้อละผู้นี้ละพ่อเฮาเด้อละผู้นี้ละแม่นี่ละเจ้าละเขาว่าไม่เตรียนี่ละเจ้าเขาว่าไม่เตรียนำสายาเวสติเวลาเขาเด้อคนเบาเพ้อเด้อแม่ละบ่หันเห็นหน้าจำเด้ออีพ่อใหญ่อีพ่อใหญ่ไม่อีเวสติเฮาแม่เด้อน้องหันแล้วมีเด้อแม่ละผู้เดียวนี่ได้ละคนบ่โสแซวไม่ปีมาเด้อละแม่นหอนแล้วไม่ปีมาเด้อละแม่นหอนแล้วพ่อแม่จำดันผมไม่ตรีลูกคุณพ่อเวชันพ่อผมจำไว้เป็นเด้อแม่ผู้ทรงสมัยลำมาพาคอจานเด้อแม่บนเพ่งคิดคนที่พอละเสริมต่างแต่งกลอนตาฮอดฮอดแต่ละแม่นตาฟอนตาฮอดฮอดแต่ละแม่นตาฟอนยกคอยเอาแขนแบบอันเดอแขนกันขึ้นลำขึ้นลำซ้ำขึ้นเอาไม่อันคนเด้อแม่ตนนี้แลหันละบ่สั้นขันต่อเด้อโอ้นอพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเด้อลงเอ้ย โอ้ยอยู่นะผู้เพิ่นตายเด้อยากลงทงลงตาหาฉี่เจ้าของหัวเจ้าของไว้บังแด พี่น้องเช่าพระยืนเฮาคือสิโศกสิเศร้าแต่คือบ่ขึ้นมาฟ้อนมามวนน้ำกันแน่
จังไรนะเอาหำเอานี่แม่ เอานี่แม่ คิดบ่เอาแม่เอ้ย ให้จังไหนคิดบ่เอา
จังบ่คนบาดอ่ะ ชะ เว้ากับหมอลำพัฒนีเฮ็ดเล่นเฮ็ดอิดเฮ็ดเล่นเล่นบ่ได้ต้องเอากับเพิ่นอีหลีกับประเทศกับหมอลำพัฒนี ประเทศใบก็ต้องใบอีหลีใบของเพิ่นเพิ่นจังสิยอมข่อยสนะเพิ่นบ่ยอม ชะเอายาวต่อหาหมองมวนเด้อ เฮาเด้อละผู้นี้ละพ่อเฮาเด้อละผู้นี้ละแม่นี่ละเจ้าละเขาว่าไม่ ตรีนี้ละเจ้าเขาว่าไม่ตรีนำฉายาเวสติเวลาคนเบาผู้เธอแม่เราบ่หันเห็นหน้าจำเด้ออีพ่อใหญ่อีพ่อใหญ่ไม่ตีเวสติเฮามีเด้อน้องอันนามีเด้อแม่ละผู้เดียวเนี่ยได้ละคนเบาโซเซลไม่ปีมาเด้อละแม่นฮอดแล้วไม่ปีมาเด้อละแม่นฮอดแล้วละพ่อแม่จำหลันผมไม่ตรีเราคุณพ่อเวชันพ่อผมจำไว้เป็นเด้อแม่ละผู้ทรงสมัยลำมาพากอมพากอมพากอมพากอพากอลำมานั่นเด้อละนาเอ้ยลำนั่นนาเออ ชะ
โอ้ยมาหมดยังได้แม่เอ้ย ใส่ใจมอนอยู่สิอย่าแต่ห้องทง
อยากตายเป็นหมาวัดเบิ่งเด้อ
อย่างน้องทงหาสีงวดสีควายบางเด
อยากตายเป็นหมาวัดกูได้เอาเนี่ยกินข้าวพระอิ่มแล้วขึ้นมาตอกหมาแม่อยู่เทิงบ้านมันจังมันสว่างคักชัก ชะ โอ้ยลำเข้าเดี๋ยวมาน้ำแตกน้ำแตนบ้านเฮามาห่อนก็บ้านอื่นแต่ แม่นพากันได้กล้าเพื่อจะคนละบ่ ชะ เออ เฮาเด้อละผู้นี้ละเพียเด้อมาพ่อก็ละแม่นปานนี้เด้อมาพ่อก็ละแม่นปานนี้ผมไม่เตรงเรียบลำชมเด้อแม่ละโบเสาฟังลำที่เด้อแม่นางโยเรียบหานนาเรียบพาตากันนาว่าสวยดันผมโอ้ยเป็นคืนเป็นคืนมาอยู่นะฟังลำปีมาอันเด้อละผู้ดีผู้แต้มผู้แท้และแล้วกี่สอนนางงอนมีแฟนเลยยังนางงอนมีแฟนเลยยังสวยดังดาราในหนังเสื้อลายเสื้อลายละไม้งามจังแสดงคนนั่งก็สวยจังใช้ไหลใช้ไหลอยากได้เมื่อเป็นไพเป็นไพกระสินบ้านพี่บ้านพี่แม่ยาคงใจดีขั้นได้ไปบ้านนี้เมื่อบ้านสากล เป็นบุญที่ได้มาเจอเป็นบุญที่ได้มาเจอเลิศเลอไม่มีใครเหมือนงามจังดังเดือนที่มันลอยเลือนเราไม่มีเมฆบังเมฆบังรักเป็นหยังน้องหมอลำสัมเพียเลยหันเดละเงินเดือนบ่มีบ่อันเดละแม่นนายแม่นเจ้า มันเจ้าเศร้าไว้บ่สนาไม่ถือหน่อยบ่ได้แฟน วันนี้ก็สิไปสอกคนหาเบิ่งห้างเลยจังเด้อแม่ละสวยใส่ไหล
จังไหนอยู่หน้าเวทีบ่มวนนะเต เอาลูกกระยอนน้ำกันได้นี่นะ
ใส่ไหลดังเสาทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งดีงามกูสวยงามทักอย้อนมาหันเด้อลำกลอนอยากได้
เป็นหาน้ำกัน
อยากได้เอาบ่แม่คุณเนื้อยกเกินละบุละเพไม่ไหลไทยยกเกินละบุละเพไม่ไหลอยากเด้อแม่ให้ได้ใส่ใจนะ ใจนางมาเยอะใช่สมสนนมลำกลอนสิหาเรื่องหาเรื่องเงินทองบ่อยขาดลำมันเด้อละประกาศบอกให้เชิญได้โดนจองแม่ทองให้จองหมอลำแม่ทองให้จองหมอลำจะไม่ทำอะไรเธอมันมอง จองเถิดจองที่จะครองรักน้องด้วยใจอนาคตคงจะสดใสเงินลำต่อไปจะมอบให้เลยเธอเงินลำต่อไปจะมอบให้เลยเธอเด้อน้องเอาเพจองกับพี่เด้อน้องเอาเพจองกับพี่เป็นแฟนกันเมื่อนี้วันหน้าแต่งดองไม่ตีหน่อยสิมีทองมามันหาวันเมื่อแต่งงานเด้อตำแหน่งเท่านั้นเพราะอันใดก็ด่วนมา
แม่แอวยังแม่เนี่ย แม่ยับมายังอ่ะเนี่ย ยับมายัง
ยับน้ำหำโอ้ยับน้ำของ ขันบ่แม่นตะกร้อมันแตกกระดุนเลยเนี่ยใครหำเนี่ย ขึ้นมายกแรกให้มันมาหามงมวลชวนผมเป็นพี่น้องชาวบ้าน ชาวอำเภอพระยืนเข้ามวลซืนมักอันไหนสั่งขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อคิดว่าหันเอาย่อยเป็นลั่นก๋วยเตี๋ยวไม่ตะเขียบแม่อยู่แล้วคนละไม่ หมอลำผู้ชายบักไม่ตีนี่มีไม่หนึ่ง หมอแค้นกิลันใช่นี่ก็มีไม่หนึ่ง ลูกชิ้นมีอยู่คนละสองลูกบ่ต้องไปเอาลั่นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นมีให้แล้ว ไม่ตีมีสองลูก กิลันใช่มีสองลูกแต่ว่าถวยเรื่องน้ำมาลำไฟยิ่ง แตกซ้ำแหมถวยเรื่องใบบักไงแตกเครื่องกลางพญา
เป็นหยังคือแตก
ไม่ตะเกียบมันไกลดู ประเภทบอลำไฟยิ่งของแถมไหล กะลำปีมีแถมอยู่สองหัว ผักชีดำมีแถม ถั่วงอกมีแถม
บอกไป
คันเว้าถึงใจคักๆมีหอดเนื้อเปื่อยแถมอีกตอนนึงย่องเอาเพราะเอา
บอกไปทั่วทีบเนาะ
โอ้ยกแรกแข้งมันน้ำแตกน้ำแตนของอีพีเสือดำ น้ำแตกน้ำแตนออก เพื่อสิยกสามยกสี่มันสิบ่ได้หำลงหันหมดจ้ะ เบิ่งอารมณ์ว่าเต้นดีปาเนี่ยไปเห็นหมอลำไฟยิ่ง คันมเมียกให้ปาดคอ เป็นหมอลำจะไม่มันดีพี่น้องเอ้ยอยากเด้งอยากเด้าอยากฮอนอยากเนียงใส่ก็รู้ทางเนียงอ่ะ แกงลงไปโลกขันว่ามันมีวิญญาณหำน่ะ
เมาแม่
อ่ะบัดนี้เตยหามังลงสุกันเป็นการขึ้นเป็นการลง หมอลำมัน
นั่งต่อคือของจะมาเมา
หลายแต่ว่าคู่นี้ก็หลายเวลาอยู่เป็นการขึ้นเป็นการลงกับประเภทหมอลำไฟยิ่ง เจ้าซื้อจังได้ก็พัฒนีหน่อย
อาทานี
ดาวสองหีโอสองเสียพวกโมผิดฮะ เอาเตยหามาลงเอาเชื่อ อย่าบอกไอ้ว่ารักจากใจ อย่าบอกไอ้ว่ารักจากใจมองเห็นเสมอสวยงามหนักหนาพี่มองจ้องได้แต่ตา พี่มองจ้องได้แต่ตาเธอเอ้ยกันดาโซฟาไม่สิ้นกับหน่อยยศเพลาเมแฟนเลยยังกับหน่อยยศเพลาเมแฟนเลยยังเจ้าอย่าสั่งเดล่าเป็นวัฒนาซาตาไอส่งวัฒนาซาตาไอส่งจนไอ้หลงออกว่าหักน้อง หักน้องไอ้หักน้องหักน้องรอยยิ้มมาฟองเขาหวังใจ เป็นละไปละไปนอลา เป็นละไปละไปนอลาทั้งคิวทั้งตาวัดน้องผม หมอไม่ตีอยากเอามือไต่ตองไต่ตาไอ้ไต่ตาไต่ตอง ไอ้ตาไอ้ไต่ตาไต่ตองทิ้งน้องเจ้าเบิ่งเด้เจ้าผู้ทายเป็นปีเจ้าผู้ทายเป็นปีอยากมือเด้จับดึงแม่เอิก ผมร้อนพี่สอนพระหางแล้วแต่ไอ้ทนกัดเอวคนงามเจ้าหูไป คนงามเจ้าหูไปเฮ็ดจังใดก็เสียวให้ได้เฮ็ดจังใดก็เสียวให้ได้เมื่อเป็นไผบ้านแม่ไม่โตเอ๋ยสมัยรักใครกันเราไม่เบาๆก็ได้หลอกลาหมอลำเช่าหน้าที่ว่าผู้ให้จับที่ไปสะบอนี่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 สะบอ นี่
ไม้โลดล้อมรอบไม่ได้เอาเงินคนเดียว เอาซอยซอย ตำบักฮงเก็บผักเกษตร มีบ่บ้านเฮาย่านเป็นเอด ท่านผู้ใดย่านเป็นเอดให้สีตะเมียเจ้าของเด้ออันนี้ก็ว่าซอ
บ่ต้องก็ได้ใส่ถุงยางอนามัยจะเก็บท่านบ่ต้องใส่แต่เมียเจ้าของก็ได้ประเภทพวกเนี่ย
ครับโอ้ทั้งเดาทั้งงอนดีแต่เนาะทั้งหมอแค้นหมอลำ
แอลดีกระดอเนาะ <laughs>
<laughs> สาวผู้ไทยแอลดีคือหมอลำฝ่ายยิ่งมาล่ะ
โอ้ยสู่เพิ่นมาได้แล้วเนาะเพิ่นก็ดีกว่า
คุณน่ะเพิ่งเหือแตกเหือแตนซับเหือกันได้หรอกล่ะอีละ
ป้า
ซับเหือกัน
ตัว
โอ้ย ฮาวเวิบ
เมื่อยหาวสาบซะ
จะมันเมื่อยไหลครับพี่น้องมาล่ำบ้านเฮาเนี่ย
นี่แหละครับ สมที่ผมกับสาวผู้ไทยแนะนำให้พี่น้องชาวพะยืนได้รับทราบกันบอกว่าหมอลำเฮาที่เอามาไทยทำเป็นวีโอเนี่ยกันเอาแต่หมอลำดีๆมานะครับอีกจักหน่อยความเป็นมาของหมอลำแล้วก็ความเป็นมาของหมอแค้นที่เป็นจังไดผู้สันทัดกรณีที่มา
ค่ะ ผู้สันทัดกรณีหมอลำและหมอแค้น
ครับผมแต่ตอนนี้หมอลำฝ่ายยิ่งบนท่านในลำเลยครับที่เป็นการถ่ายทำติดต่อไปเลยครับเอาขอเชิญหมอแค้นหมอลำฝ่ายยิ่งครับ
ค่ะ ค่ะยัง
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของหมอลำฝ่ายแม่
ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลามามน
<laughs> ซื้อหยังก็ล่ะลืมซื้อ
อ้าว บ่ลืมดอกค่ะพัท
ถัดยังนอกแบบนี้
พัทดีพัฒนีโอ้ย
อ๋อ พัฒนี
พัฒนีนะคะ
พัฒนีเพชรอุบล
<laughs> เอามา
<laughs>
สิเอานามสกุลเจ้าของแจกผู้นั้นแจกผู้นี้
เอาแจกนามสกุลมันดีๆตัว
แจกผู้เดียวก็พอแล้ว
เจ้าว่าเสือหรอกสาวผู้ไทย
ฮะ ฮะ
นี่แจกนามสกุลดีมาแห้งตัว
เราบ่เอาดอก
อ้ายไปห้องอยู่เมืองละเอ็ดปีก่อนๆนั่นน่ะ
เออ
ไปห้องให้ผู้ว่าราชการหูจักบ่เขาแจกหยังแจกลูกพุ่นน่ะ
ฮะ แจกลูก
เออ
ไม่ มาสิผลิตท่านเนาะบาทนี่
ลูก มันเป็นลูกนั่นลูกปืนห้องเพลงบดีข้อแหบ
ว้ <laughs> มันอยู่
โอเคเอาหยับมาเป็นหน้าที่ขอเสียงปรบมือนะครับเชิญครับ
นี่แหละคุณแม่หมอลำซิ่งสมัยใหม่ โอ้น้องบ่ต้องเบาสาวเจ้าขอใส่ลำเมืองกันหนา เอ้ยเยอะเยอะ โอ้ยมามวนแห้งขนาดแม่ ถ้าใจมวนจะสีอยากแลนต้องทองลองทาไปหาสีเจ้าของว่าเจ้าของควายเมืองเด้มานี่ เอ้า นั่งอยู่ใต้เวทีก็ลุกขึ้นมวนน้ำกันเลย เอาเนื้อละผู้นี้ละพ่อเอาเนื้อละผู้นี้ละแม่ว่าเรื่องละมาลำเป็นไรว่าแต่ว่ารับภาษาตกตนตกตนนำยิงแค่แขนสุดเสน่ห์ได้สอยได้สอยจังได้ยาว ยาวยาวนี่นั่นเนื้อเราบ่เคยตกเศร้า ตกเศร้าประกาศลงแห่งลำตอนวัดนั้นแล้วก็สอนวัดนี้คักมีนะมันมีหลายภาษาภาษากันเอามาเว่าลำตามเฮาตามเรื่องตามเรื่องเรื่องการทำเต็มทำแต่งไม่เคยเอาแห่งลำเมียงแค่ก่อนนำนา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  นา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 ลำแบบแก้วจุงมาจุงมากูลองพยายามพยายามทำทางหัวยำยำลำในบ่ขีนลำเป็นเมื่อตลอดสิ้นต่อสิ่งทุกสิ่งเข้ามา เข้ามาให้มันยายกลับไปนี่นั่นก็ลำทำน้องสีคิวสีคิวสองเน้นเขาเตือนเขาเตือนหรือลำเฮินพอในลำเล่นบ่เป็นหรือสีลำพอเต้นพอเต้นออกจากลำเล่นลำลำเนินกาปีนาทินไหนลำใด มันในนี่บ่จนก็แล้วแนวในผู้สั่งลำพัดยางก็ในก็ในฟังเมืองนะคะหาไปสนหานา หานามามาได้เจ้าลำสำเนาพระขอพระขอลาลาเรียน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 ลำนั้นนึงไหนมันเพื่อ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 นกันไม่สุคนนี่สิก้าวอ่านต้นนี่สิก้าวอ่านต้นอาต้นบอกสู้ปันฟังให้มันสะหางนั่งกันนักกันละปันแปะและจองเอามองพี่มองมาเถิดมองกันพี่มองมองเถิดมองกันนี่นี่นางป่าพันเป็นแอวลำก่อนท่านอาจารย์ที่สอนไม่งอนคนใดในแต่นี่ทวีคนมนนำในแต่นี่ทวีคนมนนำลำมันยางก็ในก็ในลำให้ว่าจนลำแบบคนแต่ก็ โตกลงนี่นำนี่นำนี่นำมาบัดจะกินเขาเมนเขาลองเพลงยุ่งเงาหาเงาเงาเศร้าป่าป่าไปลำวัดใหญ่วัดน้อยวัดน้อยตอตะลิงสิงซับให้มันตรงกับมับบ่ไหนนอเจ้ากันนางเศร้าคือท่าคือท่าเมฆาแม่แต่น้อยแต่น้อยว่าแล้วโตพอคอยว่าจนแล้วว่าจะเดิน จังใดน้องอยู่ใต้เวทีบ่ซื่นมาหาได้บ่พี่ แต่ว่าคำผู้ใดซื่นหาเยอะนั่นย้อนอยู่กับมองระวังสิเขาเว้าคือกบ ให้เห็นมาเว้าคือกบนะ โอ้ยแม่เอ้ยมามวนแห้งแต่มาบ้านเฮาแม่ ผู้มามวนจะสิคนมาแต่6 ทุ่มมื้อได้แม่ ไม่เอาดีเถอะแม่ เอาดีซ้ำนี่ยังนอนนั่นสิบ่ซ้ำหมาคนเดียว เอาเนื้อละผู้นี้ละพี่เอาเนื้อละผู้นี้ละพี่ไปจะไปทางไหนบ่ว่าไปจะไปทางไหนบ่ว่าบ่ว่ามือนี่มาเจอหน้าลำหาแค่กันมีแต่นางป่าจันมีแต่นางป่าจันหัวสูงมงมากมีปัญญาสาระความรู้รอบตัวบ่คิดว่าสิกลัวสิกลัวเสียอะไรวันนี้พี่ไม่ตีมอว่า สิกว่าเสียอะไรวันนี้ถ้าเจ้าจันคอยกี้คอยกี้เราบอกว่ากันเลยถ้าจะเป็นลูกเขยลูกเขยคอยเป็นแม่เฒ่าถ้าผิดมาก็สิเว้าสิเว้าเอาเต็มอัตราบ่ให้มันไปมาได้พอแข้งก้อยถ้าเจ้าเป็นแม่น้อยแม่น้อยคอยเป็นยาคือถ้าว่าเจ้าบ่ถึงอะไรละตื่นแต่ฟาดให้มันเกตมันหลักหอมดูไม่ไหวถ้าเจ้าเป็นคนนายถ้าเจ้าเป็นคนนายคอยสิเป็นทิศให้มันเกียงมิชิดมิชิดบ่ไปบ่มาก็เป็นครูบาเจ้าเป็นลูกน้องมันจะเสียถูกต้องถูกต้องตามกฎของมันสำรับพ้นเพื่อกันสำรับพ้นเพื่อกับแม่นไผสิยันเจ้าเป็นหลานอีนี่เป็นยาเจ้าเป็นหลานอีนี่เป็นยา เป็นยาบ่ให้เจ้าออกหน้าสัววินาทีถ้าเจ้าเป็นคนมีคอยสิเป็นเศรษฐีหรืออาเสียใหญ่เสียใหญ่เจ้าเป็นไผเสนามาคีกาคอยสิเป็นพญาเจ้าคนละหมื่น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 คอยนี่มันตั้งเล่นเจ้าแล้วทั้งลำมีน้ำหนาหักประจำประจำมาเล่นกันหลายเท่าเจ้าเป็นบวกทางคอยเป็นหนองเจ้าเป็นบวกทางคอยเป็นหนองเจ้าเป็นตะข้องคอยเป็นแม่น้ำเจ้าเป็นน้ำเป็นไม้เป็นไม้ไฟต่ำต่ำตืมต่ำตืมสมพื้นมองน้ำหนามากท่าเสชัน โอ้ยอยู่ใต้เวทีก็จะคำข้างแม่ได้พี่เนอะ ผู้ใดคำข้างเบิ่งเขาว่าคนอุกคนดังเป็นหนี้ท่อกสตัว มันเที่ยวไปโพดมาแม่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่